ครับขอบคุณอาจารย์สมบัติมากนะครับ ผมจะมากล่าวถึง ที เอช เอส คือ Thai Hypertension Society Guideline ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่จะบรรยายในเวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาที ก็คืออันแรกก็คือ Hypertension กับ ซี วี ดี Burden จะเน้นบางจุดที่น่าสนใจนะครับ อันที่สองผมจะพูดถึง Key Updates ใน Guideline ใหม่ แล้วก็ Earlier Diagnosis and Treatment อันที่ สาม Hypertension and Population with High ซี วี Risk นะครับ โดยโฟกัสที่ Heart Rate ข้อที่ สี่ ก็คือผมจะโฟกัสเรื่องการเปลี่ยนแปลงในการรักษา resistant hypertension อยู่บ้างนะครับ ก่อนที่จะจบ อันนี้เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับ ว่าเรากำลังพยายามทำให้คนไทยเนี่ยเป็น hypertension ลดลงกว่าเดิม แต่ว่าอุปสรรคค่อนข้างจะมากอย่างที่เห็นนะครับ สถิติของ ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยดื่มแอลกอฮอล์เยอะที่สุดนะครับ ในบรรดา Southeast Asia region ก็เป็นโอกาสพัฒนาเยอะนะฮะว่าความดันมันต้องเพิ่มแน่นอนนะครับ โซเดียมนะครับก็ไม่มีทีท่าเลยนะครับว่ามันจะกลับไปอยู่ในบริเวณที่ ดับเบิลยู เอช โอ ต้องการได้นะครับ อันนี้ข้างโรงพยาบาลสวนดอกมหาราชของเราเองเนี่ยนะครับ ปี สองพันสิบหก ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่า สามหมื่นสามพัน คนในประเทศเราเนี่ยเสียชีวิตโดยไม่จำเป็นจากเรื่องของ pollution ทีนี้ทำไมเอา pollution มาเกี่ยวกับความดันสูง ถ้าท่าน expose ต่อ pollution เป็นเวลานานพอสมควรเนี่ยความดันตัวบนท่านจะขึ้นประมาณ สามถึงสี่ มิลลิเมตรประหลอด ตัวล่างจะขึ้นประมาณ สอง มิลลิเมตรประหลอด อันนั้นข้อมูลชัดเจนนะครับ ใน acute exposure ก็ขึ้น chronic exposure ก็ขึ้น แล้วเราจะมีปัญญาดึงให้ไออุบัติการณ์ของ hypertension ในบ้านเราลดลงได้ไหมนะครับ อันนี้ผมขอฝากไว้กับพระสยามเทวาธิราชเลยนะฮะ หลายๆคนคิดว่าปัญหาของ pollution เนี่ยมันนำไปสู่เรื่องของ cancer แล้วก็ปอดนะครับ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ จากข้อมูลที่มีการทบทวนใน Lancet สอง ครั้งเนี่ย เราเห็นว่าส่วนใหญ่คนที่ expose ต่อ พี เอ็ม สองจุดห้า และ พี เอ็ม สิบ นะครับ มี สอง ตัวเท่านั้นที่เขาวิเคราะห์ออกมาแล้วเป็นเเห็นว่ามี risk ชัดเจนจาก meta analysis มันทำให้เกิด cerebrovascular disease ischemic heart disease การเสียชีวิตจาก cardiovascular disease เนี่ยประมาณ สอง ใน สาม ของการเสียชีวิตทั้งหมดจาก พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ไม่ใช่ respiratory disease ไม่ใช่ ซี โอ พี ดี ไม่ใช่มะเร็งปอดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะฮะ เพราะฉะนั้นในฐานะหมอโรคหัวใจหรือหมอทางเมตาบอลิกทั้งหลายเนี่ยเราต้องรู้ว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันไป trigger ทำให้เกิด cardiovascular disease ซึ่งผมไม่มีเวลาบรรยายถึง mechanism นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าประเทศไทยเราเนี่ย prevalence of hypertension มันเพิ่มขึ้นนะครับ performance ของหมอเราดีขึ้นไหมครับ เมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับ เราคนไข้ที่เข้ามาสู่การรักษาเนี่ยเรา control ได้ หกสิบจุดสี่ พอมาถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับ เรา control ได้ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ตัวเลขไม่ได้ผิดนะฮะ เราคิดว่ามันจะขึ้นไปเป็น หกสิบเจ็ดจุดห้า มันลงมาเหลือ สี่สิบเจ็ดจุดห้า คือมาถึงมือเรานั่งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยยังรักษาไม่ได้ แล้วในอดีตเนี่ยเราตั้งเป้าหมายการรักษาคือ ร้อยสี่สิบ เก้าสิบ เท่านั้นนะครับ แล้ว guideline ก็ขยับเอาละ ทีนี้ขอให้ ร้อยสามสิบ แปดสิบ บ้างอะไรบ้างละผมว่าเราฝันกลางวันกันไปหรือเปล่านะฮะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นต้องฝากไว้กับ generation ของอาจารย์เพชรแล้วก็อาจารย์สมบัติแล้วล่ะครับ รุ่นผมคือต้องบอกว่า failure rate สูงมากนะครับ ทั้งเรื่องของอุบัติการณ์ทั้งในเรื่องของการรักษาซึ่งไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ generation นี้ต้องหยุดทำงาน คือผมชี้ที่ตัวเองเนี่ยนะครับ มันมันไม่ได้ผลจริง ๆ การที่เราทำงานไม่ได้ผลในหลาย ๆ ระบบด้วยกันเนี่ยเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่า stroke แล้วก็ ischemic heart disease เราเพิ่มขึ้นนี้ผมเอาตัวเลขมาจากมติชนนะครับ Thai Stroke Occurrence ปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยตั้งแต่สร้างกรุงศรีอยุธยามาสูงสุดเลยครับ สามแสนห้าหมื่น กว่ารายนะครับ วันละ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด รายเท่านั้นตายไป หนึ่งร้อยสามสิบ คนนะครับต่อ หนึ่ง วัน เฉพาะจาก stroke อย่างเดียวนะครับ เฉพาะจาก stroke อย่างเดียว ถ้ารักษาความดันโลหิตสูงให้ดีขึ้น กว่านี้ท่านว่า stroke จะลดไหม ชัดเจนนะครับ เราเรียนมาตั้งแต่สมัยนักศึกษาแพทย์ละ การจะลด stroke ดีที่สุดคือคุณคุมความดัน มันลดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ลดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากวันละ ร้อยสามสิบ ก็เบาๆตายแค่ เจ็ดสิบ เองโอ้โหน่าน่าสนใจนะอาจารย์เพชร เจ็ดสิบ คนต่อวัน ก็โอเคนะครับ ถือว่าพอใจนะ เจ็ดสิบ คนเรายังทำไม่ได้นะฮะ นั้นใน guideline ใหม่เนี่ยเราพยายามจะ create awareness ให้กับทั้งหมอทั้งคนไข้ให้มากขึ้นนะครับ แต่เดิมเราบอกว่าเป็นเป็น pre hypertension บ้างอะไรบ้าง ซึ่งผมว่ามันไม่ได้สะท้อนถึงความเสี่ยงนะครับ ใน definition ของ guideline ใหม่เราใช้คำว่า blood pressure at risk คือตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะฮะ หรือ แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า ขึ้นไป เพราะฉะนั้น definition and classification อันนี้เราเรียกอันนี้ว่าเป็นความดันโลหิตระดับเสี่ยง เพราะเรามีข้อมูลจากคนเอเชียนะครับ ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าการศึกษาในประเทศไต้หวันนะครับ ซึ่งติดตามคน สองแสนห้า สองหมื่นห้าพัน กว่าคนนะครับ โดยที่ไม่ต้องรักษานะ ไม่ได้ให้การรักษาอะไร เปรียบเทียบเฉพาะว่า Office Blood Pressure เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปกับน้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย โอกาสที่จะเกิด cardiovascular event ทั้งเสียชีวิตและไม่เสียชีวิตเนี่ยมันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อันนี้เป็นการศึกษาข้อมูลจากเมืองจีนนะครับจำนวน สองหมื่น กว่าราย เราจะเห็นว่าติดตามคนที่ความดันอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ซึ่งเป็น definition ที่ เอ เอช เอ แนะนำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย เราเห็นว่าเวลา follow ไปแล้วเนี่ยกลุ่มนี้ไม่ได้ว่าไม่มีความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงมันเพิ่มมากขึ้นนะฮะ hazard ratio เพิ่มชัดเจน แต่ปรากฏว่า hazard ratio สำหรับคนที่ความดัน หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เนี่ย มันจะขึ้นเฉพาะกลุ่มซึ่งยังไม่เกษียณ เพราะกลุ่มที่หลังเกษียณแล้วเนี่ยความดันประมาณนี้เนี่ยยังไงก็ตายอยู่แล้วฮะ คือมันมันมันมีสาเหตุการตายใกล้ คือมันแย้มฝาโลงแล้วนึกออกไหมฮะหลังเกษียณเนี่ยเพราะฉะนั้นก็คือมันมีปัญหากับกลุ่มคนซึ่งกำลังเป็นวัยทำงานนะครับแล้วกลุ่มนี้เนี่ยเราต้องวินิจฉัยให้เร็วขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงนะฮะถามว่าทำไมต้องลดความเสี่ยงกลุ่มนี้ในประเทศไทยเราเนี่ยเห็นไหมครับว่าสัดส่วนของผู้ที่อยู่ในวัยทำงานเนี่ยมีความดันโลหิตสูงประมาณนี้นะครับถ้าเราตัดอันนี้คือตัดตัดหนึ่งร้อยสี่สิบนะวินิจฉัยถูกไหมครับถ้าท่านตัดที่หนึ่งร้อยสามสิบแล้วรู้ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยท่านคิดว่ามันจะขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับแล้วอะไรไม่อะไรนะกลุ่มนี้ต้องเสียภาษีให้ผมนะฮะเพราะว่าผม ได้บำนาญอยู่แล้วเราไม่ต้องทำงานให้เสียภาษีแล้วนะครับนั่นก็คือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเสียภาษีแล้วปัญหาก็คือเนี่ยเป็นฐานการเงินของประเทศเรานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสนใจกับการวินิจฉัยที่เร็วขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มที่มีความเสี่ยง guideline ของทวีปยุโรปเนี่ยเขาไปไกลกว่า guideline ของผมอีกนะครับอย่าไปบอกว่า guideline ของผมถูกเป็น guideline ของสมาคมเมื่อกี้เราพูดถึงหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปถูกไหมครับในของยุโรปฉบับใหม่เนี่ยเขาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วครับแต่ evidence ในส่วนนี้ของเอเชียไม่มีผมก็เลยไม่ได้เอามาใส่ไว้ใน guideline ของเรานะครับผมไม่สามารถดึงลงมาบอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเป็นความดันระดับเสี่ยงผมบอกไม่ได้นะครับแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเนี่ยเป็น elevated blood pressure elevated blood pressure ไม่ว่าคุณจะหนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบขึ้นไปเนี่ยตั้งเป็น office หรือ home หรือว่า เอ บี พี เอ็ม ถือว่าเป็น elevated หมดนะครับถามว่าทำไมมันไม่แตกต่างกันอย่าลืมนะครับว่าถ้าความดันระดับค่อนข้างต่ำคือหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปนิดๆหน่อยๆเนี่ยออฟฟิศก็ดี home ก็ดี เอ บี พี เอ็ม นะความแตกต่างมันไม่เยอะฮะแต่ว่ามันจะไปเยอะต่อเมื่อว่าออฟฟิศมันสูงสูงแล้วเราจะเห็นว่า home เนี่ยความแตกต่าง gap ตรงนี้อาจจะเยอะกว่าพูดอย่างนี้ก็พอเข้าใจนะครับมันไม่มีสูตรสำเร็จว่า home แค่นี้ ออฟฟิศต้องบวกไปอีกสิบ เอ บี พี เอ็ม ลดลงมาห้านี่ไม่ใช่ไม่มีสูตรสำเร็จนะครับทีนี้ในกลุ่มซึ่งถือว่า elevated blood pressure เขาให้การรักษาเฉพาะกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากซึ่งเราจะเห็นทางด้านขวามือของพวกเรานะครับอันนั้นเป็นสิ่งซึ่ง guideline ของประเทศเรายังไปไม่ถึงเพราะว่าผมยังไม่มีข้อมูลมากมายขนาดนั้นนะฮะ ทีนี้เรื่อง confidence ของการรักษาอยู่ที่ว่าท่านวัดความดันได้ถูกต้องตาม standard หรือเปล่าพยายามจัดให้ standard ในการวัดของออฟฟิศของท่านเนี่ยอยู่ใน ส่วนที่ใกล้เคียงมากๆกับ guideline ทุก guideline ในโลกนี้มากที่สุดนะครับไม่มี guideline ไหนต่างจากไหน อันนี้เป็นข้อมูลของ American College Cardiology นะครับท่านจะเห็นว่าสารพัดวิธีการที่มันผิดพลาดทั้งหลายเนี่ยมันเพิ่ม blood pressure ทั้งนั้นตัวเลขอันนี้ไม่ได้คิดขึ้นมานะครับมันมีการศึกษายืนยันทางคลินิกไม่ว่าจะเป็นคุยกับหมอ สี่ถึงสิบเก้า มิลลิเมตรประหลอดสูบบุหรี่มานิดหน่อย ยี่สิบ นะครับแขนห้อยอยู่ข้างลำตัวเท้าไม่ได้วางที่บนพื้นสองข้างนั่งไขว่ห้างคนไข้ผมมานั่งไขว่ห้างกับผมนี่เป็นเรื่องเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่า เอ๊ะทำไมมาไขว่ห้างคุยกับหมอไม่ใช่นะครับ เพราะเวลาวัดความดันขาของคุณสองข้างมันต้องแตะพื้นนะฮะลองไปดูแล้วกันนะครับว่าท่านวัดความดันได้มาตรฐานไหมในออฟฟิศของท่านนะครับ เสียงเงียบเนี่ยมีให้ห้องที่เสียงเงียบๆแล้ววัดความดันไม่มีครับ นั่นก็คือ methods in บี พี measurement นะครับ Home blood pressure monitoring is advised จริงๆ แล้วคนไทยเนี่ยขนาดมีเครื่องให้ยืม มีแค่หนึ่งในสามเท่านั้นนะครับที่ยอมเอาเครื่องไปที่บ้านกลัวไปทำหล่นแล้วเดี๋ยวเสียสตังค์นะครับ Cuffless device ยังไม่ได้ recommend นะครับ แต่ในปัจจุบันหลายท่านคงทราบว่า มันมี cuff มันมี cuff device ซึ่งใช้กับข้อมือนะครับ เป็นเหมือน smart watch เอามือวางที่หน้าอกแล้วก็มันก็บันทึกได้ ผมเชิญชวนให้มาทำวิจัยกับผมนะครับ แต่ว่า ซี อี โอ ที่เป็นคนจีนนี่ยังรู้สึก รู้สึกผมคงบอกเขาว่ามันแพงไอ้การทำวิจัยอันนี้มันไม่ใช่หมูหมูนะครับ อยู่ๆจะเอามาทำแต่เขาก็คิดอยู่ สาม เดือนแล้วยังไม่ให้คำตอบนะฮะ เอ บี พี เอ็ม ถ้าทำได้ก็ทำนะครับ อันนี้เป็นคำ recommend นะฮะ ไอ้สิ่งซึ่งผมเน้นใน guideline ฉบับนี้คือว่า diagnosis at once อย่าให้มี delay ในการ diagnosis จะเห็นว่าถ้าคนไข้คนใดคนหนึ่งมาหาท่านแล้ววันนั้นท่านวัดความดันอย่างถูกต้องแล้ว blood pressure อยู่ในเกณฑ์ ร้อยสี่สิบ เก้าสิบ นะครับ แล้วเคยมีประวัติในอดีตว่าไปวัดมาจากสถานพยาบาลไหน โรงพยาบาลไหน หรือเภสัชกรที่ไหนวัดให้แล้วอยู่เกิน ร้อยสี่สิบ เก้าสิบ ขอให้วินิจฉัยโดยทันทีนะครับ อย่าไปบอกว่าโอ้รอทำ เอ บี พี เอ็ม ก่อน รอทำ เอช บี พี เอ็ม ก่อน ขอวินิจฉัยก่อน กินยาไม่กินยาว่ากันทีหลังนะครับ เพราะว่าการรับประทานยาเนี่ยผมว่าต้องชักจูงกันอีกสักพักหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่ว่ามาถึงปั๊บเขาจะเชื่อเราเหมือนคุณหมอสมัยก่อนบอกว่าไม่กินยาแล้วตายนะ โอเคงั้นมันง่าย แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยผมว่าเราต้องให้สิทธิ์คนไข้ในการช่วยตัดสินใจนะครับ เวลาท่านจะเริ่มยารักษาเนี่ยท่านก็ดูว่าท่านจะเริ่มยารักษาเมื่อ ร้อยสามสิบ แปดสิบ หรือ ร้อยสี่สิบ เก้าสิบ ในเคสทั่วไปความเสี่ยงต่ำเนี่ยท่านไปเริ่มที่ ร้อยสี่สิบ ก็อย่าไปดูรายละเอียดนะอ่านแล้วง่วง ดูตัวเลขก็พอใช้จิตสำนึกใช้ sixth sense ของท่านเนี่ยดูซิเอ๊ะคนนี้ความเสี่ยงดูแล้วโหงวเฮ้งไม่ค่อยดี ควรจะเริ่มยาความดันให้ early หน่อย ถ้าเกิดว่าโหงวเฮ้งค่อนข้างดีทุกอย่างดีหมดนะครับ ร้อยสี่สิบ เก้าสิบ การคำนวณความเสี่ยงเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนกับว่าท่านเอา Thai ซี วี Risk Score มาจับปั๊บแล้วมันบอกได้ มันมีความเสี่ยงอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นว่าอ้าวสมัยที่ตั้งครรภ์เนี่ยมี complication จากการตั้งครรภ์ไหมอันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย คุณเป็น เอช ไอ วี หรือเปล่า คุณเป็น chronic inflammatory disease หรือเปล่า ท่านต้องใช้ sense ของแพทย์ในการจับว่าคนนี้เนี่ยท่านควรจะเริ่มรักษาในความดันระดับไหน แต่ว่า คนไข้จะยอมฟังท่านเนี่ยอยู่ที่ว่าท่านพูดจาขึงขัง น่าเชื่อถือเหมือนอย่างท่านนายกสมาคมของเราหรือเปล่านะฮะ อันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องของความสามารถส่วนบุคคล ในการให้ยาเหมือนเดิมนะครับ เราก็ยัง include beta blocker มา ประเทศในเอเชียเราเนี่ยมี beta blocker เป็น first line treatment อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ไม่มีนะครับ แล้วแต่ความเห็นนะฮะ pharmacological treatment ที่สำคัญก็คือว่าเราได้มีตัวนี้นะครับ ซึ่งได้ทะเบียนตัว ARNI angiotensin receptor neprilysin inhibitor เนี่ยปัจจุบันได้รับการยอมรับให้รักษาความดันโลหิตสูงแล้วนะครับ ส่วนยาอื่น ๆ ที่มีการพูดถึงกันมากนะครับก็คือ เอส จี แอล ที ทู inhibitor กับ จี แอล พี วัน อาร์ เอ นะครับใช้เป็น ancillary เท่านั้นนะครับ อย่าไปหวังว่าตัวนี้เนี่ยอยากทำมาเพื่อความดันคุมไม่ได้เลยใช้ สอง ตัวนี้อย่าไปทำนะครับ เป็นคำแนะนำระดับ สาม อย่าไปทำนะครับ Target ของ blood pressure นะครับจำตัวเลขง่าย ๆ เลย ร้อยสามสิบ แปดสิบ ที่เหนือเนี่ยถ้าพวกที่อายุมากเลยอะไรก็ผ่อนผันลงมาได้บ้างนะครับ อันนั้นไม่ใช่เรื่องที่ผมว่าจะต้องไปเจาะจงมากมายนะครับ ใช้sense ของ clinician ดูนะครับ ในปัจจุบันที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมแนะนำว่ามีข้อมูลอยู่บางส่วนนะครับ ว่าถ้าเกิด population ที่อยู่ใน พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย ถ้าท่านพยายามรักษาความดันโลหิตสูงลงมาให้ดีนะครับ เช่นในเกณฑ์ของ SPRINT อันนี้เป็น post hoc analysis ของ SPRINT จาก เก้าพัน กว่ารายนะฮะ ในช่วงที่คนไข้กลุ่ม SPRINT เนี่ย population ที่ expose ต่อ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างสูง ค่อนข้างสูงนี่คือ สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ อันนี้เป็น standard ของ ยู เอส เอ นะครับ ไอ้ของเราเนี่ยนะครับ มัน ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบเก้า ก่อนเข้ามาเนี่ยประมาณ ร้อยห้าสิบ นะฮะ ถามว่าอันนี้มันซูเปอร์สูงเลยนะครับ เป็น extreme นะฮะ นั่นคือจาก post hoc analysis เนี่ย population ที่ expose to pollution เนี่ย ถ้าท่านรักษาความดันลงมาให้ได้ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกับที่ SPRINT แนะนำเนี่ย gap ของ benefit ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการลด เอ็ม ไอ เอ ซี เอส stroke acute decompensated heart failure หรือ ซี วี ดี death มันจะมีมากกว่า นั้นต้องรักษาให้ได้ target ให้ดีที่สุดนะครับ ในระหว่างที่เราต้อง expose ต่อ พี เอ็ม สองจุดห้า Hazard ratio มันต่างกันเยอะนะครับ ถ้า general population เนี่ยลดลงมาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าคนไข้อย่างบ้านเราเจอ exposure กับ pollution เยอะๆนะฮะ hazard ratio ของการลด cardiovascular disease ลดลงมาตั้งเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ P interaction significant นะฮะ blood pressure target คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าของ อี เอส ซี เนี่ยเขาออกทีหลังเราแล้วเขาค่อนข้างจะก้าวหน้าไปกว่าเรานะครับ ถามว่าเขาตั้ง target เท่าไหร่ ร้อยยี่สิบถึงร้อยยี่สิบเก้า แต่ถามว่าก้าวหน้ากว่าเราตรงไหน เพราะเราก็ต่ำกว่า ร้อยสามสิบ ถูกไหมฮะ ที่ก้าวหน้าก็คือว่าเขา suggest ว่ายังไงก็ตามบอกคนไข้ของคุณว่า ร้อยยี่สิบถึงร้อยยี่สิบเก้า เราอยากให้มันชิดชิดร้อยยี่สิบ นึกออกไหมครับ ร้อยยี่สิบเอ็ด ร้อยยี่สิบสอง ตอนหลังผมเริ่มพูดกับคนไข้แล้วว่า ถ้าทนยาได้ผมขอเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงนะครับดึงลงมาให้ใกล้ๆ ร้อยยี่สิบ อันนั้นถึงจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอให้คนไข้ทนยาได้ดีลุกนั่งแล้วไม่มีอาการหน้ามืดเวียนหัว แต่ต้องระวังนะครับ เวลาผมตรวจคนไข้เนี่ยผมวัด blood pressure สองท่าเสมอ ท่านั่งแล้วก็ท่ายืนตามตำราเป๊ะๆนะฮะ เราใช้เวลากับคนไข้ให้มากแล้วเราจะ convince เขาได้นะครับ เราจะได้ confidence จากเขานะครับ หรือไม่เช่นนั้นถ้าคุมไม่ได้จริงๆ ก็เขาใช้คำว่า ALARA นะครับ ซึ่งผมว่าไม่อยากให้เอาไปใช้นะ as low as reasonable achievable วันนั้น resident จะเขียน ALARA เยอะมากเลยนะฮะ คือคุมไม่ได้ ALARA คุมไม่ได้ ALARA แต่จริงๆ แล้วมันคุยกับคนไข้หรือเปล่า ปรับยาหรือเปล่า ไม่นั้นก็จะเป็น อาร์ เอ็ม ซะมากกว่านะครับ Home blood pressure target ง่ายๆเหมือนกันนะครับว่า ร้อยสามสิบ แปดสิบ เหมือนกับ Office blood pressure นั่นแหละ และอื่นๆ ถ้าความถ้ากลุ่มเสี่ยงสูง ท่านก็ลดลงมาที่ Home ให้ target ต่ำกว่าหน่อย ถ้าเกิดว่าความเสี่ยงไม่สูงมากแต่ว่าอายุมากท่านก็ ผัดผ่อนให้เป็น ร้อยสามสิบห้า หรือ ร้อยสี่สิบ ได้นะครับ การป้องกัน เอ เอส ซี วี ดี นะครับ เราก็ใช้ risk factor อันนี้เป็น risk factor จาก ASCOT trial นะฮะ จะเห็นว่าไม่ใช่ standard risk factor เท่าไหร่นะครับ มันมี risk factor อย่างอื่น เช่น แอล วี เอช นะครับ เช่น premature CVD in family albuminuria และอื่นๆนะครับ risk factor นี้ถ้านับได้เกิน สาม ก็แนะนำให้ใช้ statin นะครับ หรือว่าถ้าใช้ Thai ซี วี risk score เนี่ย ก็สามารถเลือกใช้ statin ได้นะครับ ถ้า calculate แล้วได้มากกว่า สิบ แต่คนไข้เนื่องจากข่าวลือเรื่อง statin เนี่ยเยอะมากนะครับ คุยกันหนักเลยแหละกว่าจะเริ่ม statin ได้เนี่ยนะครับ ก็มันปกติอยู่แล้วได้ยินว่าตับไม่ดีกินแล้วจะตายไวตับเสียตับพัง เราสู้ข้อมูลทางโซเชียลเนี่ย รู้สึกว่าจะสู้ยากนะครับ ต้องต้อง convince คนไข้ให้ได้ว่า convince ยังไงฮะผมว่าผมกินมาตั้งแต่สามขวบแล้ว หมอ cardio ในโลกนี้ไม่ใช่ในโลกนี้ในเมืองไทยเนี่ยกินอยู่ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์อะไรทำนองเนี้ยครับถึงพอจะเชื่อได้บ้าง แล้วหมอจะเลือกเอายี่ห้อที่หมอใช้เลยนะคุณป้าอะไรแบบนั้นนะครับ ต้องหาทางใช้ทางจิตวิทยาให้เยอะนะฮะ แอสไพรินก็อย่าไปใช้พร่ำเพรื่อนะครับ Stable coronary artery disease นะครับ เราเริ่มรักษาตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบ เป็นต้นไปนะฮะ อย่ารีรอเพราะเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ Target ก็เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามักจะกลัวว่าคนไข้สูงอายุเป็น stable CAD เนี่ย เราจะกลัวเรื่องของ J-shape ค่อนข้างเยอะนะครับ จาก Data ล่าสุดที่ตีพิมพ์ใน Lancet No concern about a J-shape association between blood pressure and ซี วี outcome นะครับ in observational study นะครับ เพราะนั้นเลิกกังวลเรื่อง J-shape ได้นะครับ ที่เราแนะนำไว้ก็คือว่า ถ้าเกิดตัวบนยังไม่ลงเนี่ยพิจารณาลดลงมาอีก แม้ว่าตัวล่างจะค่อนข้าง เจ็ดแปดสิบ อยู่แล้วก็ลงมาได้อีกครับ บางทีพวกนี้เนี่ยก่อนรักษาเนี่ยความดันตัวล่างก็ต่ำอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้อีกอันหนึ่งซึ่งเราใส่ไปใน guideline ฉบับใหม่ก็คือคนไข้ซึ่งเป็น chronic CAD หรือว่าเป็น high risk CAD เนี่ยเราอยากให้ heart rate อยู่ระหว่าง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ beat ต่อนาทีนะครับ คือผมอยากจะใช้คำว่า dual control คือคุม blood pressure ได้และคุม heart rate ได้ถึงจะ prognosis ดีที่สุดนะครับ ข้อมูลที่จะยกตัวอย่างให้ดู เราจะเห็นว่า high heart rate แต่ blood pressure control ได้นะครับ มีความเสี่ยงสูงซะมากกว่ากลุ่มที่ low heart rate แต่ บี พี uncontrol นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการสิ่งซึ่งดีที่สุดให้กับคนไข้ของเราก็ว่าคุมได้ทั้งสองชนิดเวลาท่านใช้ยาเนี่ยถ้าใช้ เอ อาร์ บี บวกกับ calcium blocker เนี่ย ลืมชำเลืองมองดู heart rate ซะหน่อย แตะ แปดสิบ เกือบทุกรายนะครับ ลองไปดู นะครับ นั่นก็คือต่อไปผมจะบรรยายเรื่อง resistant hypertension อีกสักนิดหน่อยนะครับ resistant hypertension definition ก็คือถ้าใช้ สาม ยาแล้วคุมไม่ได้นะครับ definition ของ resistant hypertension ส่วนใหญ่เนี่ยที่บอกว่าคุมไม่ได้คือยังคุมให้ลงมาต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ ไม่ได้ แต่ตอนหลัง guideline เปลี่ยนไปหมดละ เราพยายามจะคุมให้ได้ลงมาต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ ถูกไหมครับ เพราะนั้นก็คือ definition ของ resistant hypertension เนี่ย ยังเป็น definition เก่า ยังไม่มีใครทบทวนในเรื่องนี้นะครับ ที่เราเขียน paper เรื่อง resistant hypertension ลงใน Hypertension Research เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่นะก็ใช้ definition เดิมนะครับ เพราะว่ามันเป็น general definition เรายังไม่มีการศึกษาว่า resistant ที่เกิน ร้อยสามสิบ แปดสิบ ไปนั้นมันมีปัญหามากเท่ากับ resistant ที่เกิน ร้อยสี่สิบ เก้าสิบ หรือเปล่า เพราะนั้นต้องใช้ definition เดิม การศึกษามันไม่ได้เยอะเหมือน hypertension โดยทั่วไปนะครับ คือถ้าใช้ยาเกิน สาม ตัวขึ้นไปแล้ว blood pressure ยังสูง เราเรียกว่าเป็น apparent นะครับ ดูคล้ายกับว่า เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเป็น true resistant หรือเปล่า เพราะนั้นเป็น apparent resistant hypertension นะครับ ใช้ definition ที่ยังคุมให้ต่ำกว่า ร้อยสี่สิบ เก้าสิบ ไม่ได้นะครับ กลุ่มนี้เป็น resistant hypertension ก็คือใช้ สาม ยา สี่ ยาไปแล้วคุมไม่ได้ ถ้าใช้ไปถึง ห้า ยาแล้วยังคุมไม่ได้เลยว่าเป็น refractory hypertension แต่พวกที่ใช้ขยับไป สี่ ยาแล้วเนี่ยคุมได้ อันนี้ถือว่าเป็น control resistant นะฮะ นั่นก็คือเวลาท่านไปดู ถ้าเกิดศึกษาเรื่อง resistant hypertension ในสถาบันของท่านเนี่ยเข้าไปดูว่าคนไข้คนไหนใช้ สาม ยาขึ้นไป ตั้งแต่ สาม ยาขึ้นไป แล้วความดันยังคุม ร้อยสี่สิบ เก้าสิบ ไม่ได้ นั่นคือ apparent resistant hypertension นะครับ estimate resistant hypertension ในประเทศเรานะครับ ข้อมูลที่ตีพิมพ์ ที่ดีที่สุดคือข้อมูลชุดนี้นะครับ ผมเอามา modify ไม่ใช่ modify ก็คือมาดูว่าความจริงแล้ว true resistant ควรจะมีอยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเรามีคนไข้ความดันในคลินิกต่างๆ อยู่ร้อยเคสเนี่ยนะครับที่ใช้ยาอยู่ประมาณสามตั้งแต่ สาม ชนิดขึ้นไปเนี่ยมีอยู่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น apparent resistant hypertension ก็คือใช้ยา สาม ชนิดไปแล้วยังคุมไม่ได้มีอยู่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ทีนี้ apparent resistant hypertension เนี่ยถ้าเกิดท่านศึกษาต่อไปโดยทำ เอ บี พี เอ็ม ซึ่งผมไม่ได้ทำนะฮะมันจะลดลงมาจาก ห้าจุดสามเนี่ยเหลือประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์เพราะส่วนหนึ่งมันเป็น apparent resistant ไม่ใช่ true resistant คืออยู่บ้านแล้วดีภรรยาปากหวานนะฮะอยู่บ้านดี พอมาถึงโรงพยาบาลปุ๊บหมอปากไม่ค่อยดีนะฮะความดันขึ้นนะฮะอันนั้นก็คือเป็น apparent resistant hypertension แต่ true resistant hypertension ในบ้านเรามีประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ท่านคงทราบว่ากลุ่มนี้ prognosis ไม่ค่อยดีนะครับ มีการศึกษาในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เปรียบเทียบ true resistant ก็คือสีแดงบนสุดนะครับ พวกนี้ mortality และ cardiovascular event สูงมาก ในกลุ่มซึ่งเป็น apparent resistant คือสูงที่คลินิก แต่พอเอาไปทำ เอ บี พี เอ็ม แล้วปกติเนี่ยความเสี่ยงจะพอๆกับ masked hypertension คือไม่ได้ความเสี่ยงมากมายมากนักนะครับ แล้วแต่ว่ายังไงก็ตามก็ยังแย่กว่าที่ control ทั้ง Office แล้วก็ เอ บี พี เอ็ม ได้นะครับ Management แน่นอนฮะ Lifestyle Intervention ต้องเข้มงวดขึ้นนะครับ สิ่งซึ่งเราใส่เข้าไปใหม่ก็คือเราแนะนำให้ใช้ อันนี้หมายถึงว่าเรารักษาตามพวก evidence base ทั้งหลายหมดแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ศึกษาไม่ได้ศึกษาหมายความว่ากลุ่มคนไข้ซึ่งเป็น resistant hypertension แล้ว true resistant เนี่ยการแทนที่ R A S blockade ด้วย ARNI เข้าไปเนี่ย ผมว่าช่วยได้นะครับ แล้วถ้าท่านทั้งหลายวันหนึ่งเกิดเป็น resistant hypertension เนี่ยผมให้ท่านลองพิจารณาดูว่าท่านจะรักษาตัวเองด้วยยา step สอง ซึ่งประกอบด้วย spironolactone eplerenone chlorthalidone หรือว่าแม้กระทั่งขยับไปเป็น alpha blocker minoxidil เนี่ยท่านจะเลือกหรือว่าท่านจะขยับมาใช้ ARNI เพราะว่าผมใช้อยู่หลายรายแล้วคุมได้ค่อนข้างดีจริง ๆ นะครับ แล้วก็ side effect ก็ไม่ไม่ได้มากมายอะไรหลังจากสวิชไปแต่ความดันลงลงค่อนข้างดีนะฮะลองใช้หน่อยนะครับ ถ้าคนไข้มีไม่มี resist ไม่มี side effect จากยาในเรื่องขนหน้าแข้งร่วงนะฮะ นั้น renal denervation นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการรักษา resistant hypertension ของเรา นี่เป็น paper ที่เรา publish ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เราให้คำแนะนำว่าถ้าเป็น refractory hypertension คำแนะนำระดับ หนึ่ง ซี นะครับ อันที่ สอง ก็คือ resistant hypertension แต่ไม่ใช่ resistant ทั่วๆไปเป็น resistant ซึ่งมี A S C V D แล้วหรือมี progressive target organ damage อันนี้เป็น สอง เอ ระดับ B นะครับ นั้นโดย summary นะครับ ผมคิดว่า guideline ใหม่เราเนี่ยเราขยับ blood pressure at risk นะครับ ไม่ใช่เป็นเป็น high normal หรืออะไรทำนองนั้นนะ เป็น blood pressure at risk ร้อยสามสิบถึงร้อยสามสิบเก้า แปดสิบถึงแปดสิบเก้า อันที่สองนะครับ early statin use ต้องใช้ทักษะมากมายนะครับ อันที่ สาม อาจจะต้องลองเอา statin มาแกะแล้วกินให้คนไข้เห็นต่อหน้าเลยหรือเปล่า ผมว่าก็ก็เป็นอันหนึ่งที่น่าเชื่อถือดีนะครับ อันที่ สาม avoid pollution นะครับ ข้อที่จริงสลับเลขตัวไปนิดหนึ่ง ข้อที่ สี่ นะครับ treat early ทำให้ systolic blood pressure ต่ำ ไม่มี J shape นะครับ คนไข้ ซี เอ ดี ให้ heart rate หกสิบถึงแปดสิบ ancillary drugs with proven A S C V D benefit A S ตัว จี แอล พี วัน receptor agonist เอส จี แอล ที ทู เนี่ยเป็น ancillary drug นะครับ if tolerate ส่วนมาก tolerate ได้นะ แต่ tolerate ค่ายาไม่ได้เท่านั้นเอง ARNI can be used in resistant hypertension นะครับ อาร์ ดี เอ็น in high risk true resistant hypertension ข่าวดีนะครับ เรากำลังเขียน Asian Hypertension Guideline is coming soon นะครับ จะประชุมปีนี้สักสี่ไม่ใช่ไม่ใช่สมาคมเราเขียนนะ เขียนทั้งเอเชียเลย แล้วเรามาดูอีกที ซึ่งผมว่าเขียนยากกว่าไทย guideline เยอะ เพราะอย่างถ้าเกิดว่าถามว่าควรใช้ beta blocker เป็น first line ไหมผมว่าคงตีกันตายนะครับ มันไม่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะนั้นก็คือบังเอิญว่า part ไอยารักษาเนี่ยผมไม่ได้เขียน ผมเขียน part อื่นก็สบายกว่านี้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ